หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ตากิ้งรอบเลย
ไม่ได้อยู่กันไม่รู้ไม่ได้เดี๋ยวสอบรอบหมดตัว เดี๋ยวหมดตัว ได้บอก
แม่เล็กน่ารักค่ะแม่เล็กน่ารักสายเปย์ค่ะ
มีคนถ่ายรูปให้ไหมอ๋อนี่นะ
แม่โสภาสามร้อยค่ะขอบคุณนะคะ สามร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะคะ มีใครจะปิดยอดไหมแม่ ขอบคุณนะคะ โอนแล้วขอบคุณนะคะ แม่แดงสองร้อยจ้า หนึ่งหมื่นสองพันนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่อนสุดท้ายแล้วนะ
ตื่น ตื่นเต้นรู้ทำท่าอะไรท่านี้ รักเรา ใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ ไม่ลา ไม่กลับมา ง่วงลูก ไม่เห็น หน้า มา สักที
พี่หนุ่งหนิงพันหนึ่ง
แล้วสิ
เอามาพันหนึ่ง
ลืมรัก
ขอบคุณพี่หนุ่งหนิงนะคะ ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต ภูเก็ต เอาค่าข้าวต้มมัดไปให้ที
ติดใจเหรอ
ขอบคุณค่าข้าวต้มมัดหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะ
ขอบคุณครับผมครับพี่สาวสาวพี่เก๋
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
มาจะมาขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปนะ เต้นด้วยคุณเก๋บอกให้เต้นด้วย
ไม่ไม่มีแม้กระทั่งดนตรีก็เต้นได้
อ๋อ ไม่เอาไม่เอาแล้วเดี๋ยวลูกศิษย์เขาจะมองแบบแปลก
เสียภาพพจน์มาก
ๆโอเคครับ
โอเคค่ะขอเสียงดังให้กับน้องไรอัลกาจบัณฑิตเลยค่ะโอ้โห
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณแม่ๆในไลฟ์ทุกๆท่านนะคะ
น่ารักอะไรนะเต้นด้วยโอ้
จบไปแล้วไม่จบไปแล้วครับ
โอ้เมลอนเมลอนเมลอนเลย
จบแล้วแต่แม่ เป็นยังไงบ้างคะได้มีโอกาสมาชลบุรีบ่อยไหมคะ
ก็ค่อนข้างครับค่อนข้างครับใช่
ได้มาเที่ยวบ่อยอยู่เนาะ
รถหนูจอดที่ไหนอะ
ค่อนข้างครับ
เออนี่นี่แม่แม่อันนี้ฝั่งนี้จากทีมบางกะปิใช่ไหมคะ
รถหนูจอดที่ไหน ฮะ รถจอดที่ไหน
ใช่ครับ
นี่อันนู้นอะ
พี่อยู่ไกลจนเหยียบไหมข้าง
ไม่ใช่อะไรตีมันจะตีหน้า
ตรงนี้เหรอ
เนี่ยให้ติดให้ติดโอบไว้
เอาอุ้ย สุภาพบุรุษ โอ้ยสุภาพบุรุษไม่ไหว
แอร์แรงแอร์แรงเดี๋ยว
ดูดูทรงแล้วไม่ใช่หนูแล้วดูแม่แล้วอยากจะไปอยู่ตรงนี้แทนละ อ่าโอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะจริงๆจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอที่ชลบุรีแล้วก็เดี๋ยววันที่หนึ่งกันยาเราจะไปเจอกันที่ระยองเออใช่
ที่ไหน ระยองคุณพี่ไปใช่ไหม อ๋อ
ใช่แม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 ่รู้กันหรือยัง
ยัง
ยังอ้าวขายของเลยหนึ่งกันยาแม่เราจะมีงานโอท็อปที่ระยอง ฮะ กี่โมง กี่โมงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รอติดตาม
เราติดตามเราติดตาม
บ่ายสองบ่ายสอง ที่ห้างฮะ
โอ้ยวิ่งสองงาน
ห้างแพชชั่น ห้างแพชชั่นระยอง
อย่าทักอย่าทักอย่าทักค่ะ
ตารางตรงกันนะแม่นะ โอเคเออ
ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
เออนะโอเคนะโอเคอ่ะให้ให้ฝากผลงานให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมขอบผลงานนะครับรายการน้องไมหมดนี่นะครับจันทร์ถึงพฤหัสหกโมงเย็นครับ
อาจจะวิ่งสองงานนะคะเรายังไม่ได้คิวตารางงานนะคะ ยังบอกอะไรไม่ได้นะคะ
แล้วก็ ละครครับมาช่วงเดือนตุลาคมฝากด้วยนะครับทางช่องพอยี่สิบสาม นะครับผมตอนนี้ก็ผลงานเพลงก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
โอเคอ่ะถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าแม่แม่จ๋าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะ
ครับ
อ่าข้างหลังข้างหลังจ๋า ขยับมาใกล้ๆกันนะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าไหนๆก็มากันที่จังหวัดชลบุรีทั้งทีแล้วนะคะกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ
กันหนึ่งกันยาที่ระยองนะจ๊ะเห็นเขาเอ่ยมาแล้วเนาะเดี๋ยวรอคิวงานอีกทีนะ นะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะเพราะว่า
กับงานของดีเมืองลุ่มภูออนซอนสู่ภูมิภาคตะวันออกค่ะ
ตารางงานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมันยังไม่ถึงเนาะ อาจจะมีวิ่งสองงานในหนึ่งวันนะคะ
โอ้โห สมการรอคอย แม่แม่จ๋ายิ้มได้เลยนะคะเย้ อ่า
อ๋อ นี่สามีเรากลับจากภูเก็ตขับรถไปรอที่ระยองมัน
เอาวิดีโอซะหน่อยไหม
เราไปภูเก็ตสิ้นเดือนแล้ววันที่หนึ่งระยองนะ
วิดีโอวิดีโอครับ อ่ะหนึ่งสองสาม
เออ
อีกทีอีกทีครับดังกว่านี้หนึ่งสองสาม
ทันกันเหรอวะน่ะ
เยี่ยม
แล้วหนูไปภูเก็ต
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
เดี๋ยว
ภูเก็ต
เดี๋ยวก็หน้า
สุดยอด
แล้ววิ่งกลับภูเก็ตไงแล้ว
มืดนะ
เป็นไงล่ะนี่
ต้องวิ่งกลับมาระยอง
ปีกโอ้โหสยายปีกโอเคค่ะขอเสียงดังๆให้กับน้องไรอัลกาจบัณฑิตด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณใคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณทุกคนมากๆ
ครับ
ะ
นะคะปังไม่ไหวนะจ๊ะปังจริงๆ
โอ้โหสุดยอดน่ารักมากนะคะเรียกว่าตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนี่คือเรา
พอแล้วถ่ายได้เยอะแล้ว
เต็มอิ่มจริงๆนะคะกับบทเพลงที่วันนี้น้องไรอัลนำมาฝากให้กับแม่ๆให้กับ
อ่าขอบ